สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอิสาน เดนมาร์กนะคะ คลิปนี้ที่ถ่ายก็ตั้งแต่เมื่อวันที่ 26-27 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็หลายวันเลยที่มนไม่ได้ทำคลิปนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่ทำให้รอด้วยนะคะ ก็เป็นวันที่เราไปช่วยพี่เจี๊ยบนะคะ เตรียมสถานที่จัดงานเป็นงาน Konfirmation นะคะของน้องจัสตินนะคะ ลูกชายคนเล็กของพี่เจี๊ยบค่ะ งาน Konfirmation นะคะก็คืองานเข้าโบสถ์ของเด็กชาวคริสเตียนนะคะ เมื่ออายุครบ 14 ปีค่ะ
พนักงานพับกระดาษ
ประจำ
ประจำแผนกพับ เรารับหน้าที่นี้ตลอดเลยเนาะ
ใช่
เออ
ไหนกัน
เอาอันยากคุณนะ โอเค เดี๋ยวแม่เอาไปวางไว้ก่อนนะคะ สวยมากเลย อันนี้พนักงานนี่ยังสันนะ พนักงานเล่นแล้วเนี่ย โอเค ไม่เอาแม่ไม่เอา ให้จัสติน
นอกจากการเข้าโบสถ์แล้วก็จะมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันแบบนี้นะคะ วันนี้พวกเราก็มาช่วยจัดโต๊ะเตรียมสถานที่นะคะ วันนี้มาเจอกับน้องนาทัชชาด้วยค่ะ ค่ะสำหรับแอนญ่านะคะ แม่ก็ต้องเตรียมตัวแล้วค่ะ ดูลาดเราไว้ก่อนว่าเขาจัดกันยังไงนะคะ ตอนนี้แอนญ่า9ขวบก็อีกประมาณ 4-5 ปีก็จะครบ 14 นะคะ ก็ต้องเตรียมตัวจัดงานไว้เหมือนกันค่ะ อีกไม่กี่ปีก็จะถึงคิวแอนญ่านะคะ ตอนนี้ถ้าถามว่านับถือศาสนาอะไรก็ยังตอบไม่ได้นะคะแอนญ่าเรียนรู้ศาสนาคริสเตียนจากทางโรงเรียนแล้วก็น้องก็จะเห็นพระแล้วก็รู้จักวัดนะคะ ตามที่แม่เคยพาไปทำบุญนะคะ แต่คำสอนจริง ๆ ของศาสนาพุทธน้องก็ยังไม่ได้เรียนรู้นะคะ แต่สำหรับเด็กชาวพุทธหรือว่าศาสนาอื่นนะคะ ถ้าอยากจะจัดงานรื่นเริงก็สามารถจัดงานได้เหมือนกัน แต่จะไม่ใช้คำนำหน้าว่า Konfirmation แต่จะเปลี่ยนเป็นงานรื่นเริง Non-Firmation แทนนะคะ แล้วก็จะไม่ได้เข้าโบสถ์ค่ะ
โอเค มันเผ็ดนะลูก <laughs> มันเผ็ด พี่พิมพ์เผ็ดนะลูก
นี่นะคะสำหรับการจัดโต๊ะของพวกเราก็ออกมาสวยงามมากๆ หลายคนช่วยกัน คนละไม้คนละมือทำให้เสร็จเร็วขึ้น วันนี้แอนญ่าก็ช่วยด้วยไม่ว่าจะเป็นการพับกระดาษการวางช้อนส้อม บอกให้ทำอะไรแอนญ่าทำหมดขยันมากๆนะคะ ตื่นเต้นและก็ดีใจที่จะได้มาร่วมงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนวันนี้เจ้าของงานนะคะ น้องจัสตินก็นั่งรถลีมูซีนมาต้อนรับแขกกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนั่งรถมาด้วยนะคะ ส่วนการนั่งรถหรูหรือว่ารถที่มีราคาแพงแบบนี้เป็นที่นิยมมากๆสำหรับงานแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นการบังคับหรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่อย่างใดค่ะ แล้วแต่พ่อแม่ผู้ปกครองจะเห็นด้วย แล้วก็จะสะดวกจัดงานให้ลูกแบบไหนค่ะ ในส่วนของอาหารวันนี้ก็ขาดไม่ได้ต้องมีอาหารไทยแน่นอนอาหารไทยดังไกลทั่วโลกฝรั่งชาติไหนก็ชอบค่ะ วันนี้ก็มีเมนูหลายเมนูด้วยกันนะพี่เจี๊ยบแกก็สั่งมาจากร้านอาหารไทยโดยเฉพาะรับจัดงานแบบนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็จะมีขนมจีนแกงเขียวหวาน ต้มข่าไก่ปอเปี๊ยะแล้วก็มีผัดเนื้อน้ำมันหอย แล้วก็ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีในส่วนของอาหารเดนมาร์กด้วยนะคะ อาหารเยอะมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนสองสาววันนี้สนุกมากได้มาเจอเพื่อนได้มาเจอผู้คน ถ้าเป็นงานปาร์ตี้แบบนี้ลูกจะมีความสุขมาก วันนี้อัญญาตักแกงเขียวหวาน2รอบค่ะพี่น้อง ส่วนน้องไฟก็กินข้าวกับผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่ได้ตักอาหารฝรั่งเลยนะคะงานนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบแล้วก็น้องจัสตินเจ้าภาพของงานนี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อร้าน ร้านขายกับข้าวอลิมุงคาฟเมล <laughs> ชื่ออะไรอันญ่าตั้งชื่อร้านทำไมมันแปลกแปลกลูก Tilbud om aftenen นะคะ ลดราคาตอนเย็นนะ แต่ปิดตอน5 โมง <laughs> อันญ่าบอก แม้ ราคาอาหาร50 บาท50โครนนะ ไม่แพงจ้า เรียกเข้ามาอุดหนุนอัญญาได้นะคะ <laughs> เล่นเฮี้ยนหน่อยจ้าพี่น้อง เด็กน้อย เด่นเฮี้ยนหน่อยเนี่ยแม่จะให้ดู แล้วนี่ก็เป็น ก้านไม้กิ่งไม้ เอามาล้อมเป็นโพรงแบบนี้ พี่น้อง เฮี้ยนหน่อยอย่า
Se, mor.
อะไรลูก
Jeg har lavet tre madder.
โอเค
Nu laver jeg kage.
โอเคเอา เศษวัตถุดิบต่างๆในการทำกับข้าวก็นี่ละดิดเอาจังสิละน้ำใบไม้ใบหญ้า <laughs> เห็นแล้วก็คิดถึงตอนสมัยเด็กนะลูกเนาะ บางคนเขาก็ชอบเล่นแบบนี้ แล้วน้องทำอะไรนี่ น้องให้อาหารแมวค่ะ น้องจ๋า น้องจ๋า น้องสวัสดีค่ะ น้อง เอา น้องคือบ่ปาก น้องหิวข้าว โอ้เนาะเดี๋ยว
เล่นขายของเสร็จแล้วก็มาช่วยแม่ถอนวัชพืชจากต้นผักชีด้วยนะคะ เอาไปให้ไก่จิกกินนะคะ อากาศร้อนวัชพืชก็โตเร็วโตท่วมผักแล้ว ถ้าไม่ถอนออกสักหน่อยนะคะ มันก็จะมองไม่เห็นผักเลยจ้า ส่วนปีนี้นะคะ พวกเราก็ใกล้จะได้เลี้ยงหมูอีกแล้วนะคะ หมูน้อยของพวกเราก็จะมาช้ากว่าทุกปี แต่ก็มาเหมือนเดิมตาเขาก็เตรียมสถานที่นะคะสำหรับรั้วล้อมหมูนะคะรั้วล้อมหมูของพวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วมันไม่มีอะไรชำรุดเสียหายนะคะ ก็มีแค่ซ่อมแซมนิดหน่อยค่ะ
ไปเลย
สำหรับคลิปนี้มนขอตัวลาไปแล้วนะคะ พี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ